สกินตัวละครผมสีเขียว
ทำไมอ่ะ Thank you ครับ
สนามเด็กเล่น
ใช่ใช่ใช่
ขี้หนูมาแล้วนา
ครับผม ใครอยากเห็นหน้าพี่บ้างใครอยากเห็นหน้าพี่บ้าง อยู่ใน TikTok พี่เลยเนี่ยกดกดเข้าไปดูในเห็นเลย
จำผมได้ไหมครับ
เออ ใครอ่ะ
พี่ทำอะไรอยู่หรอครับ
พี่กำลังสร้างสนามเด็กเล่นครับผม อืม
minecraft แบบนี้โหลดยังไงหรอคะ พี่เสียงหล่อจุง
ขอบคุณครับไปครับแบบนี้โหลดเอ่อ โหลดใน YouTube เอ่อใน Google มันจะมีมอดของมันโดยเฉพาะเลย
ไมครับเทไหมค่ะ
อะไรนะครับผม Minecraft แทนครับ Minecraft เถื่อนครับผม Minecraft เถื่อน
ผมเคยลงมอดปืนครับ
ผมคอยลงมอดปืนครับอ๋อ มอดปืนน่ะสนุก ยิงผีด้วย พี่ชอบลงมอดปืนกันแต่ก่อนเอาไว้ยิง แต่ก่อนพี่ก็เปิดเซิร์ฟไหมครับยิงยิงกันนะเอาไว้แบบวอซีอ่ะ ยิงซอมบี้ฟาร์มของอะไรประมาณเนี้ย
สิริเป็นเกย์
ใช่ใช่สลีมันเป็นเกย์
โหลดได้จากที่ไหนค่ะ
เออโหลดได้ จาก Google ครับผม พิมพ์พิมพ์พิมพ์ตามนี่เลยเอ่อ Crafted Studio ของพี่มิกของพี่มิก เอามาจากพี่มิก
ที่ลงมอดรถไอ
พี่มอง พี่ลงมอด รถอะไร ให้ลงมอดรถเหรอ น่าสนอยู่นะ
ใช่ครับ
น่าสนน่าสน
พี่มีเฟ้นยังงง
เออพี่มีแฟนยังมีแล้วครับผม
สิริไม่อ่านอ่ะพี่
เขียนเขียนข้อความเป็นสแปมไหมสลีมเลยไม่ไม่อ่าน
ต้องลงมอดไหมคะ
ลงครับผมลงมอสครับผม ขอบคุณที่กดติดตามครับ
มออะไรค่ะ
ไม่รู้ดิ เขียนอะไรอะ มอนอะไรครับมอสหรือเปล่า มอสเป็นมอสเฟอร์นิเจอร์ครับผม ไม่พี่มันยาวสนิทเลยไม่อ่านใช่ไหม
พรุ่งนี้สอบแล้ว
สู้ๆครับผม เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องคิดเยอะ ทุกอย่างอยู่ในปลายปากกาเรา
พรุ่งนี้พี่ไลฟ์กี่โมงครับ
เอ่อไลฟ์ หกโมงเจ็ดโมงเช้านี่แหละ
ปลายเดือนผมหยุดหกวัน
ปลายเดือนหยุดหกวันหยุดวันอะไรอ่ะทำไมหยุดนานจัง ขอบคุณที่กดติดตามครับผม
พี่เรียนอยู่ไหมคะ
พี่เรียนจบแล้วครับผม ใครอยากเห็นหน้าพี่แบบไม่ใช่ตัวการ์ตูนเข้าไปส่องใน TikTok นี้ได้เลย
พี่อายุเท่าไหร่หรอครับ
อายุยี่สิบสองครับผม
พี่ไปดูปฏิทินสิพี่
อ้าว โทษทีละกันที่ถาม ก็พี่ไม่รู้เนอะพี่กำลังเล่นเกมอยู่ โอเค โอ้ย ปวดมือเลย กว่าจะเสร็จ ไม่ตรงกันด้วย
หมา
ขอบคุณที่กดติดตามครับผมคำสั่งอ่ะคำสั่งอะไรอ่ะ โคตรหล่อเชดโดว่าอยู่ทำไมถึงมีแฟนใช่ไหมใช่ไหม พี่บอกแล้วพี่ไม่ได้หล่อแค่ในนี้
ผมเห็นแล้วครับ
Yeah thank you thank you
ใช่ครับ
อืม ก็พี่มันของจริง
จบมสามเรียนสายไรดีพี่ คนโคตรเยอะเลยครับพี่
ครับผมจบมสามเรียนสายอะไรดีพี่ แล้วแต่ตัวเองเลยตัวเองชอบสายอะไรปรึกษาพี่ได้นะ ชอบเรียนประมาณไหน ฟิล บล็อก เอ่อพี่ไม่เข้าใจคำสั่งนี้พี่ไม่เคยใช้พี่ใช้แต่ World Edit อะ พี่ใช้แต่ World Edit พี่ไม่เข้าใจคำสั่งนี้ นี่สวยไหม สนามเด็กเล่น อันนี้แค่ข้างหน้านะ คนโคตรเยอะเลยครับพี่ ไม่เยอะครับ เท่านี้นิดเดียว ไม่เหมือนเมื่อวานเลยสี่ร้อยสามร้อยสองร้อยกว่าคน
โหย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 หิ้ว
อะไรเนี่ย
วันนี้พี่จะเล่น Roblox ไหมครับ มาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับผม ครับผม
วันนี้หนูมาช้า
ไม่เป็นไรครับให้อภัย
พี่สร้างอะไรหรอครับ
พี่สร้างสนามเด็กเล่นครับผม
พี่ชื่อไรในโลเดียวแอด เส้นพี่สวยจัดเลย
ขอบคุณครับ ไอพี่ชื่ออะไรใน โลเดี๋ยวแอด พี่จำชื่อตัวเองไม่ได้วะพี่พี่เขียนชื่อยาวมากเลย พี่สร้างอะไรเหรอครับ พี่กำลังสร้างสนามเด็กเล่นครับผม
พี่ลองคิดดูกันไหม
คิดดูแหละ
พี่ได้เล่นบอกฟุตไหม
ไม่ครับ ไม่เล่น Blox Fruits ครับผม อืม นะฝนตกอีกละ
น่าเล่นจัง
ใช่ไหม
พี่เซตหยอ
เช็ดอะไรอ่ะ
ไปแล้วเด้อครับ
ครับผม อย่าลืมมาใหม่เด้อ
เหมือนสวยน้ำเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ไหมเหมือน
ผมมีแมปสนุกสนุกครับ
สวนน้ำ ใช่ไหมแมปแมปเกี่ยวกับอะไร แมปเกี่ยวกับอะไรอ่ะแมปสนุกสนุก
โคยดำ
เอาเอาเอาลิแบนนะแบนนะพูดไม่เพอแบนนะ
พี่อยากโดนหลอกสุดๆไหม
ไม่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 
พี่พี่เล่นเกม Roblox ไหมพี่ก็ได้พี่เล่นนะผมบอกเลยพี่พี่จะรวยในชาติหน้า
ทำไมอ่ะ
พี่เกย์อยู่ด้านหลัง
ไม่มีครับ
เกี่ยวกับการไลฟ์ครับ ไปแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่
โอเคครับผม
สุดๆไหมขอโทษครับ พี่ฟังเพลงลุงตู่ไหม
ไม่ครับ
ขอโทษ พี่เล่นฟุตบอลไหม
เล่นครับผมเล่นอยู่
ผมก่อมีอีกแมป
แมปอะไรอ่ะ
พี่เล่นฟีฟ่าใช่ไหม
ฟีฟ่าก็เล่นครับฟีฟ่าโมบายครับ
พี่เล่นไฟไหม
ไม่ครับผมไม่เล่นเลย
แล้วพี่เชียร์ทีมอะไร มีไฟเลยยะ
พี่เชียร์ทีมอะไรหรออืมไม่บอกพี่เชียร์ลิเวอร์พูล อันนี้มันไม่มีที่ยั่งอ่ะ
ผมเชียร์แมนยู ไม่บอกเท่ากับ
บอก
แมปเกี่ยวกับโตเกียวกูลครับ
เออโตเกียวกุลพี่ไม่ดูอ่ะพี่ดูไม่เป็น
ที่น้องพิมพ์ใน Google ว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์
พิมพ์ทำไมแล้ว
ทำสไลเดอร์เนเลอร์
ซัมสไลเดอร์ ทำยังไงวะสไลเดอร์ ไหนลองทดสอบหน่อยดิ
มีอีกครับ มีหลายแมปเลย
มีแมปอะไรบ้างแนะนำมาแนะนำมา พี่จำสไลเดอร์ไม่ได้ว่ะไม่ทำละ
ที่ใช้มอดอะไร
พี่ใช้ mod เฟอร์นิเจอร์
ข้าวเกรียบอร่อยมากค่ะ
ใช่อร่อยมาก
พี่ผมอยากเซ็ตหยอกพี่อ่ะ หายหายหาย
จะมาเซ็ตหยอพี่ทำไมแล้ว อืม
แหมอ้ายก็
แหมก็
แอดโรนัลโดกาแล้วโดนพี่เซตย่อได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผม
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
อันนี้ อะไรอ่ะ
She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine. Gotta lock her up and throw away the key. Or you could lock her up and give the key to me. Take it down low, down low, drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and explore and explore.
ใน Roblox ผมชื่อว่าบูบูขีดล่างเก้าสิบสี่ครับ
ครับผม
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
พี่ครับสอนโหลดมอดหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
She looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy.
ผมอยากเล่นมานานแล้ว
อยากเล่นมานานแล้ว
Wanna stay up all night, oh yeah. Wanna get it all
เดี๋ยวพี่สอนละกัน
ชื่อเล่นใน Roblox ผมว่า เก้าสิบเก้า วาย
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่น Roblox ตอนไหนเดี๋ยวพี่ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณที่กดติดตามครับผม
แอดโรนัลโดกา
ครับ ยังไม่เล่น Roblox ตอนนี้เด้อเนี่ย Minecraft อยู่ อืม
สิริไม่อ่าน
สิริเป็นมันเป็นเกย์
ผมอยากเล่นคอมแต่ผมไม่มีคอม
ไปซื้อเลยงบหมื่นหนึ่งก็เล่นได้ งบห้าพันเก้าก็เล่นได้ เก็บตังค์แป๊บเดียว
ไฮคอยอาอาอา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  พี่จะสอนตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
หาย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 ฮะเดเอ้ยฮะเดเอ้ยไอหอแอโอดอคูแอยออึงโอดอคูแอยออึงอึงอึง พี่จะสอนโหลดตอนไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
หาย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 ฮะเดเอ้ยฮะเดเอ้ยไอหอแอโอดอคูแอยออึงโอดอคูแอยออึงอึงอึง หาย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 ฮะเดเอ้ยฮะเดเอ้ยไอหอแอโอดอคูแอยออึงโอดอคูแอยออึงอึงอึง
อะไรของมันวะเนี่ย
หาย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 ฮะเดเอ้ยฮะเดเอ้ยไอหอแอโอดอคูแอยออึงโอดอคูแอยออึงอึงอึง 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 หยุดพิมพ์ดิ ได้ อย่าพิมพ์ดิไอครูไว
สร้างอะไรต่อดีสร้างอะไรต่อดี
ครูไวครูไว
Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions. Points for attendance.
เซล
She asks a lot of questions. I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get in. Said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for
เซนเว
She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute.
I'll be back in a minute.
เซเว่นเหรอ
Make a track in a minute. And I'm all up in it. No sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies.
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ